เมรีฟาร์มสวัสดีค่ะเมรีฟาร์มสวัสดีค่ะได้มาใหม่นะคะเจ้ายักษ์ขาวนะ ได้มาใหม่เจ้ายักษ์ขาวความสูงอยู่ที่135ความสูงอยู่ที่135นะคะเจ้ายักษ์ขาวนะคะหน้าตาดีรูปหล่อใช้ได้ใครจะเอาไปเป็นพ่อคุมฝูงได้เลย รับประกันความสวยนะคะ รับประกันความสวยความหน้าตาดีเลยจ้า ตอนนี้น้องอายุ2ปี2ปีนิดๆนะคะตอนนี้น้องอายุ2ปีนิดๆนะ เจ้ายักษ์ขาวนะคะใครสนใจเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ได้เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ได้เอาไปปั้นเป็นพระเอกหนังได้นะ หล่อๆเลยจ้ะแม่ค้ารับประกันเจ้ายักษ์ขาวตัวนี้ความสูงอยู่ที่135วัด ได้อยู่ประมาณนี้นะคะอาจจะ เกินหรืออาจจะขาดอยู่ประมาณเซนถึง2เซนนะคะเพราะว่าน้องไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะ ดูท้ายดูตูดดูท้ายความสวย แม่ค้าให้เกินร้อยเจ้ายักษ์ขาวตัวนี้แม่ค้าเปิดให้ราคาอยู่ที่ 65,000 บาท 65,000 บาทเจ้ายักษ์ขาวนะ ใครสนใจเจ้ายักษ์ขาวตัวนี้เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ได้อายุ2ปีแล้วนะคะอายุน้อง2ปีนิดๆแล้วนะคะ กำลังเป็นหนุ่มน้อยกำลังเป็นหนุ่มน้อยนะคะยังไม่ใช่หนุ่มใหญ่เนาะอนาคตน้องไกลแน่นอนแม่ค้ารับประกัน คอเป็นคอนะคะความสวยนี่ความสวยความหล่อนี่ให้เกินร้อยเลยทีเดียวใครสนใจยักษ์ขาว 083 269 0169 จ้า กินหญ้ากินฟางเก่งกินหญ้ากินฟางเก่งเล็มหญ้าเก่งนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงนะไม่ใช่ว่าแม่ค้าให้กินอาหารหรือเปล่าถึงอ้วนกลัวซื้อไปแล้ว กลัวไม่ได้กินอาหารกลัวผอมนะเปล่าเลยค่ะ น้องไม่ได้กินอาหารแต่น้องเล็มหญ้าปกติเล็มหญ้าทั่วไปเลย เจ้ายักษ์ขาวนะคะเจ้ายักษ์ขาวดูเลยนะคะความสวยนะดูความสวยเลยนะน้องสูงประมาณ135เอา133ก็ได้นะคะน่าจะสูงอยู่ประมาณนี้นะคะ นี่ความสูงนะคะ ความสูงน้องได้อยู่นะหน้าตาน้องดีมากเลยนะคะมีจุดดำอยู่แค่จมูกแค่นั้นเองนะคะที่เหลือไม่มีจุดดำเลยที่เพื่อนๆเห็นจุดดำไม่ใช่จุดดำนะ น้องเปื้อนยางมะม่วงนะคะดูใกล้ๆได้ค่ะเปื้อนยางมะม่วงนะไม่ใช่จุดดำของน้องนะคะ ขวัญอยู่ตรงนี้พอดีเลยนะคะ แถวบ้านเรียกขวัญหาบเงินหาบทองนะคะ ดูสันคออ่ะดูสันคอก่อนอ่ะ ไปขึ้นรถเลยพ่อ เดี๋ยวเอาไปปล่อยทุ่งใครสนใจรีบโทรมาเลยนะ 0832690169 เจ้ายักษ์ขาวได้มาใหม่จ้า เอาขึ้นรถดีๆลูกขึ้นรถดีๆอ่ะ ยักษ์ขาวขึ้นรถดีๆไปขึ้นรถดีๆเด้อ ไปอยู่ทุ่งนาก่อนปะ ดูตูดดูท้ายได้เลยพ่อพ่อแม่แม่ ขึ้นรถไปทุ่งนาเรียบร้อยนะคะใครสนใจยักษ์ขาวนะคะโทรมาสั่งจองได้โทรมาสั่งได้แม่ค้าส่งถึงบ้านโทรมาสั่งได้ส่งถึงบ้าน 0832690169 0832690169 เมรีฟาร์มพร้อมให้บริการทุกท่านนะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันใหม่ไรหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า